หนังคนละม้วน เก๋ไก๋ สไลเดอร์ตอบชัดหลังแน็ก ชาลีเคยบอกต้องยกเลิกงานคู่กว่าร้อยงาน เหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยล่ะค่ะ หลังนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวคนดัง อย่างเก๋ไก๋ ณัฐธิชา นามวงษ์ หรือเก๋ไก๋ สไลเดอร์ ออกมาเปิดใจปมเลิกรากับพระเอกหนุ่มอารมณ์ดี แน็ก ชาลี ไตรรัตน์บ้าง หลังแน็กเคยเปิดใจปมเลิกราว่า น่าจะเบื่อผมแหละครับ ผมก็พูดตรงๆครับ ไม่ใช่เรื่องผิดครับ เขาก็คงเบื่อแหละ ผมก็พูดตรงๆ มันไม่มีข้อใดอื่น ซึ่งทางเก๋ไก๋ก็บอกเลยว่าสาเหตุเลิกเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ของเรา การใช้อะไรหลายๆอย่างมันไม่ตรงกัน พยายามปรับแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ เหมือนว่าเราคุยแล้วมันไม่คลิกกัน และที่แน็กบอกว่าคบมานาน สาม ปีแล้ว เก๋ไก๋ก็บอกเลยว่า จริงๆ คือเราคุยกันประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตามที่มีการคอมเมนต์กันใน ไอ จี ทุกคนก็เห็นอยู่ในโซเชียล จากตั้งแต่ตอนนั้นก็ประมาณ สอง ปี และหลังจากที่นักข่าวถามว่า แล้วที่แน็กบอกว่าต้องยกเลิกงานกว่าร้อยงาน เก๋ไก๋ก็บอกชัดเลยว่า โอ้ ยกเลิกงานกว่าร้อยงานเนี่ย หนูบอกว่ารับมาประมาณ ห้า งานไม่ถึง ห้า งานด้วยซ้ำ แล้วก็ร้อยงานเนี่ย ถ้าติดต่อเข้ามาหนูก็ทำไม่ทันอยู่ดี เพราะมันหลายๆอย่าง ก็คือน่าจะไม่ถึงร้อยงานเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว ถ้าฝ่ายชายอยากจะให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะเก๋ไก๋จบแล้ว และตอนนี้ก็ฮีลใจตัวเองด้วยการทำงานเยอะๆ